สวัสดีครับทุกคนมีอยู่ในช่องกิตงาย Channel นะครับผมและตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในเกม Naraka Bladepoint นะครับผมเป็นเกมแนว Action Battle Royale แนวจอมยุทธนะครับผมที่มีอาวุธมากมายเลยนะครับเนี่ยมีอาวุธให้เลือกใช้มากมายนะครับแต่ต้องไป drop ในเกมนะครับผมรวมถึงตัวละครถึง 8 ตัวเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวผู้ชายหรือตัวผู้หญิงก็มีทั้ง 2 เพศเลยนะครับแถมที่สำคัญตัวละครแต่ละตัวละครเนี่ยก็มี skin นะครับผมที่สวยงามมากนะครับนี่ทุกคน skin ตัวผู้หญิงก็สวยนะครับ skin ตัวผู้ชายก็หล่อเท่ไม่แพ้กันเลยนะเนี่ย ซึ่งแน่นอนนะครับผมการที่เราจะได้รับ skin มาเนี่ยมันก็จะต้องเล่นให้เยอะๆนะครับผมหรือมีอีกวิธีหนึ่งนั่นก็คือวิธีการสุ่มกาชานั่นเองนะครับซึ่งสำหรับคลิปนี้เราจะมาเติมเงินแล้วก็มาสุ่มกาชาในเกม naraka กันนะครับมาดูนะครับว่าถ้าผมมาสุ่มกาชาในเกม naraka เนี่ยผมจะเกลือไหมนะครับผมในงบประมาณอยู่ที่ 15,000 บาทนะครับผมก่อนอื่นเราก็ต้องไปเติมก่อนเลยนะครับ
5 minutes later.
โอเคครับก่อนที่เราจะไปเริ่มสุ่มกันนะครับผมเราก็จะต้องมาเติมเงินนะครับผมเราก็จะต้องมาที่หน้า shop นะฮะแล้วก็ recharge นะครับผมก็เปิดกล่องนี้นะครับผม5กล่องนะครับก็อย่างที่บอกตอนต้นไปเลยว่าใช้งบประมาณอยู่ที่ 15,000 บาทนะครับผมนี่แพ็คละ 3,095 บาทนะครับก็กดไปเลย 5 ครั้งนะครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เติมเงินเข้าไปแล้วนะครับผม 15,000 บาทนะครับตอนนี้ผมมีโกอยู่ที่ 67240 โกนะครับผมจริงๆถ้าเราแบบซื้อแพ็คเนี้ยนะทุกคนมันจะได้แบบกล่องสุ่ม Immortal นะครับผม10 กล่องทุกครั้งนะซึ่งเราเติมไป 5 ครั้งเราก็จะต้องมีกล่องอยู่ 50 กล่องนะครับผมนี่มี 51 กล่องนะครับผมเราก็จะมาเปิดกันในนี้เลยนะครับ Treasure Pavilion นะครับผม นี่เอฟเฟกต์ครับ คือแบบไม่ต้องใช้เอฟเฟกต์การตัดต่อเลยนะคือเกมแม่งทำมาดีจัดอะ ดูแบบน่าสุ่มจัดเลยนะครับผมมาครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเปิดจนแบบให้โกมันหมดเลยนะคือแพ็คใหม่อ่ะมันก็ดีนะครับผมทุกคนแต่ว่ามันแบบของมันน้อยครับถึงของมันจะดูเท่นะแต่ว่าด้วยความที่เราเป็นแบบผู้เล่นมือใหม่นะครับผมเราอยากได้อาวุธที่มันแบบมีหลากหลายอันนะครับให้เลือกใช้เยอะๆนะครับเพราะฉะนั้นผมจะเปิดกล่อง Immortal นะครับผมก็สำหรับของอันนี้ก็มีโอกาสที่จะได้แบบนี่ครับ Wolf King Fang ดาบโคตรเท่นะครับผมกับชุดสีแดงสีขาวที่แบบ สวยงามจริงๆนะครับผมบางอย่างผมก็มีและก่อนหน้านี้แอบสุ่มมา รอบนี้ก็จะสุ่มแบบจัดเต็มนะครับผมไปลุยกันเลยดีกว่าครับเปิดกล่องแบบไม่มีอีโก้ ในเวลาเราสุ่มมามันจะมีแสงแสงนี้ด้วยนะทุกคนดูดิถ้าแบบแสงสีขาวก็คือของสีขาวถ้าแสงสีม่วงก็คือของสีม่วงถ้าแสงสีทองก็คือของสีทองนะครับผมมันจะมีม่วงเข้าไป1เม็ดอันนี้เรียกว่าเกลือนะครับทุกคนเพราะปกติผมเปิดได้เข้าประมาณแบบม่วง 3-4 อันเว้ยอันนี้เกลือชัวร์นะครับผมเปิดอีกครับผม10 ครั้ง ไปครับผมโอ้โหอย่าบอกนะว่า สีม่วงมา1ก้อนครับผม เฮ้ยทำไมผมอัดคลิปแล้วผมเกลือวะเนี่ยผมไม่เข้าใจเฮ้ยมีสีทองวะเฮ้ยโอเค very good เลยโอ้โหเสื้อของอะไรไม่รู้ผมไม่เล่นตัวผู้ชายนะผมเล่นตัวผู้หญิงนะครับผมรู้สึกว่ามันแบบสวยน่ารักและเซ็กซี่ดีนะครับผมได้ของสีทองก็ถือว่าโอเคนะครับผมแต่ว่าเราอยากได้สีแดงครับทุกคน ชีวิตนี้ยังไม่ได้สีแดงเลยอ่ะ คือแบบไหนๆก็มาเปิดกาชาในโลกนี้ทั้งทีก็อยากได้ของดีๆสักชิ้นนะสีทองมาอีกแล้วครับผม1ชิ้นนะครับมาครับผมได้เสื้อนะฮะ เสื้อ2อันเลยเหรอโอ้โหนี่ยังไม่ได้ใช้โกเลยนะใช้กล่องฟรีที่ได้มา50อันนะครับผมเฮ้ยมีสีทองสีม่วงเต็มเลยครับเนี่ยอันเนี้ยถือว่าโชคดีนะทุกคน เฮ้ยมีสีแดงอันนึงว่ะมาแล้วครับผม เสื้อ ดูเอฟเฟกต์การเปิดตัวของการสุ่มกาชาดิทุกคนโคตรสวยครับผมมาแล้วครับไอเทมสีแดงชิ้นแรกเอ้ยกาชาเกมนี้ผมก็ไม่เกลือนี่ว่า rate drop เท่าไหร่ไม่รู้นะครับถ้าเพื่อนๆรู้ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะแต่ผมเคยถามแบบพวกคนที่เล่นมานานๆนะครับเขาบอกว่าสีแดงเนี่ยเปิดแบบเป็นหมื่นบาทบางทีก็ไม่ได้นะทุกคนอันนี้แบบโคตร lucky เลยครับได้ทั้งสีทองสีแดงแล้วก็สีม่วงนะครับ3ชิ้นเลยนะครับผมดาบใหญ่อ่ะผมอยากได้ดาบใหญ่สีแดงๆที่ทุกคนเห็นตอนต้นคลิปอ่ะนั่นแหละเท่จัด ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะคลิปนี้ แต่งบประมาณขนาดนี้ผมว่าได้แล้วแหละโอ้โหได้ท่าเต้นนะครับผม ไม่ค่อย work เท่าไหร่ใช้โกก็ใช้โกสิ confirm ไปเลย มาครับมาสีม่วง3ชิ้นครับมองเห็นแสงลำไรรำไรรำไรเฮ้ยอันสุดท้ายสีทองไม่นะเราต้องการสีแดงนะเพื่อนอุ้ยโอ้โหปืนทำไมมันสวยขนาดนี้เนี่ยปืนมังกรครับผม มังกรขาว Dark Knight ไม่ใช่มังกรไม่รู้ใช่หรือเปล่าโอเคไม่เป็นไรเปิดต่อครับผม 2,400 โกครับ โอ้โหสีน้ำเงิน9อันสีทอง1อันอันนี้เกลือจัดเลยนะผมว่านี่เกลือได้ของซ้ำด้วยประเด็นโอ้โหอันนี้แห้งเลยนะ มันก็อยู่ที่มือหรือเปล่าไม่รู้นะครับมันก็อยู่ที่ดวงเรานั่นแหละ สุ่มไปอีกรอบนี้มาไหมสีแดง โอ้โหไม่ได้อะไรสักอย่างเลยได้แต่เส้นไหมสีฟ้า มาสีอะไรสีอะไร สีทองสีม่วงมีสีทอง1อันเห็นแวบๆมาแล้วครับผมสีม่วง2อันสีทอง1อัน Winter Undertow ครับผมดาบครับแล้วก็ได้ปืนม่วงด้วยกับอิมูจิคุโรมินะครับผม ได้ไหมครับได้ไหมสีอะไรสีทองสีแดงโอ้โหสีโอ้โหสีม่วง4อัน ได้เสื้ออีกแล้ว ไม่เป็นไรครับลุยต่อครับผมโกเยอะครับน้องๆ ตั้ง 15,000 โอ้โห เฮ้ยสีดงสีแดงสีทองอะไรเงี้ยเข้ามาหน่อยดิโอ้โหสีม่วงอีกแล้วเหรอครับพี่ชาย สีม่วงอันเดียวโอ้ my god เฮ้ยอีก2อันมาช้ามาช้าแต่มานะโอ้โหสีม่วงครับผม หลอกให้ตื่นเต้นทำไมไม่เป็นไรเปิดต่อครับ สีอะไรโอ้โหสีม่วงเห็นแวบๆแม่งเอ้ยไม่เนียนเพื่อนเห็นนะไปดบอยู่ข้างหลังไม่ได้อะไรเลยหรอโอ้โหเกินไปไหมพี่ชาย โอ้โหสีขาวเยอะแบบนี้บอกเลยว่ามี9อัน นี่ไงโอ้โหเริ่มนับได้แล้ว เกลือดิรออะไรอ่ะโอ้โหเยอะอยู่นะ เฮ้ยสีทองอันนึงเห็นแวบๆเมื่อกี้ครับ สีทอง2อันว่ะเฮ้ยเริ่มกลับมาแล้วดวงครับ เอาฟิตครับผมเสื้อ accessory ครับผม ก็โอเคไม่ได้แย่ครับผม accessory สวยอยู่ดีกว่าได้ของซ้ำเนาะไปลุยต่อครับ เฮ้ยสีขาวออกมาแค่5ลูกเว้ย เฮ้ยแสดงว่าสีม่วงสีส้มไม่มาเยอะอยู่นะปัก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 4อันครับอันสุดท้ายสี5ม่วง5ฟ้าไม่ได้อะไรเลย เฮ้ยออกมาแค่สีขาว2อันเองเว้ยทุกคน ใช่ป่าวะโอ้โห2อันก็แย่แล้วมันไปซ่อนอยู่ข้างหลังสีทองอันนึงว่ะ เฮ้ยโอ้โหโคตรเท่ดาบม่วงครับสวยสวยดาบนี้สวยว่ะ สีขาว2อันครับผม จริงจังสีขาว2อันจริงจังโอ้โหสีม่วงบินข้างหลังเต็มเลย เต็มไหมล่ะ โอ้โหขาวลอยมาแต่ไกลอย่างต่ำประมาณ 5-6 อัน นี่ผมจะได้สีแดงชิ้นเดียวจริงๆเหรอวะถามจริงแล้วได้เป็นเสื้อด้วยนะผมอยากได้ดาบอ่ะ1 2 3 4ครับ4ครับม่วงมาอีก4ครับผม4ขาว4ม่วง และ2อันสุดท้าย6ม่วง อีก2อันสุดท้าย ม่วง อีก2อันสีอะไรสีม่วงนี่ผมเริ่มเปิดแบบรวดเร็วแล้วนะไม่รู้ว่าเป็นอาการของคนแบบเกลือหรือว่าคนอาการหัวร้อนนะครับผม4 5 6ครับ6ขาว3ม่วง และ1ม่วง2รอบสุดท้าย อันสุดท้ายม่วงอีกแล้ว บังบังชิ้นสุดท้ายสีแดงโอ้สีม่วง พอแล้วทุกคนแต่ผมรู้สึกว่าไอ้เส้นไหมเนี่ยสามารถเอามาแลกตรงนี้ได้ด้วยนะครับนี่ทุกคนเรามีเส้นไหมอยู่ 170,000นะครับผมเอามาแลกพวกแบบเครื่องแต่งกายได้นะครับผมดูกันดีกว่านะทุกคนว่าเราได้เสื้อผ้าอะไรมาบ้างนะครับผมสำหรับการสุ่มเมื่อกี้นี่ได้อันนึงสีแดงอันนี้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ใส่อันนี้ไปเลยแล้วกันนะครับขาวจั๊วะ ขาวจริงๆอ๋อดาบแดงแรง3เท่าเสื้อขาวดาบแดงบอกเลยว่าเห็นมาแต่ไกลแน่นอนนะครับผมซึ่งวันนี้เราจะมากดในโหมดของ Trio หรือว่าโหมด Ranking นั่นเองนะครับผมซึ่งคนที่จะมาร่วมกดแรงกับผมในคลิปนี้นะครับมันก็จะคือกายหงิดนั่นเองนะครับผม
ศิษย์ของท่านอาจารย์กิตงายเองครับ
มาเจ้าลูกศิษย์ข้าจะพาเจ้าไปเผชิญสู่โลกความจริงโลกแห่งความโหดร้ายกดเลยล่างขวา
โอเคเลยครับหิวดาวอยู่พอดี
โอ้โหหาห้องไวเกิน
โอ้โหก็เพราะมีผมอยู่ไงบอล1,000 แต้ม
ข้ากับบอสเหมือนเจ้านั่นแหละไม่ต่างกันหรอก อาจจะมา
ท่านอาจารย์น้องเกินน้อง
เป็นไก่ด้วยกันขอให้รอดชีวิตให้ถึงให้ ยาวนานที่สุดนะ
Does this mean I have to
ได้เลยเฮ้ยเรามีเพื่อนร่วมทีมด้วยว่ะจากประเทศเพื่อนบ้านจีนหรือเปล่า
โอ้โห แน่นอนน่าจะจีนนะเอาเป็นว่าเรากด follow เขาเลยแล้วกันนะครับผมฝากติดตามไม่เกี่ยวไม่ใช่
โอเคครับไปด้วยครับผม
ให้เขาเลือกว่าเราจะลงที่ไหน
ไปแล้วครับไปด้วยกันไปได้ไกล
เจ้าลูกศิษย์เกมนี้น่ะสามารถกด T หรือกด
ขอรับ
Y ในการพูดได้ด้วยนะถ้าเจ้ากด T จะพูดแบบทีมแต่ถ้าเจ้ากด Y เจ้าจะพูดแบบอนั่นเท่ากับว่าทุกคนที่อยู่ข้างๆเจ้าจะได้ยินหมดเลยเจ้าลองกด Y แล้วพูดสิ
เอ้าใช่เหรอเราพูดกับคนอื่นในสนามรบได้ด้วยเหรอ
ใช่
งั้นเรากดจีแล้วกันคุยกับเพื่อนเฮ้ยมันหนีผมมาเพื่อน หนีห้าวหนีห้าวเราชื่อหวอเจี้ยไกหงิดหวอเจี้ยไกหงิดหวอเจี้ยหรือหวอชื่อวะลืม
สวัสดีมีคนไทยไหม
อะไรได้กินเขาด้วยเต็มอู่
เฮ้ยมีคนไทยเฮ้ยใครวะ
เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหล
เฮ้ยฮัลโหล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 
ฮัลโหล
นานี่โอไมวะโมชินเดรุ
หนานี่
10 seconds later.
มาแล้ว อุ้ย กิด
<laughs>
คนขวาเหมือนจะเป็นผู้เล่นใหม่เหมือนกู
เราทำใหม่กันหมดอะก็บรอนนะจะคาดหวังอะไรเยอะวะไปกายหงิด เราต้องฟาร์
ไปแล้วครับท่านอาจารย์
มให้เร็วที่สุด
Oh
โอ้ข้าได้เกาะม่วงตั้งแต่เริ่ม
yes.
เกมเลยฮะแต่ไม่มีอาวุธเล่น
I like this all. What do we have?
ใน minimap เนี่ย
โอ้เกาะทองกายหงิดกายหงิดเกาะม่วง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 มาเก็บเร็วมาเก็บเร็ว
เกาะทอง โอ้ไปแล้วไปแล้วขอรับท่านอาจารย์กดสลิงมาอยู่
What do we have?
โอ้ดาบม่วงดาบม่วงดาบม่วง
อุ้ยท่านอาจารย์เปิดโปรไม่ได้ท่านอาจารย์
โอ้ยบอกเลยว่าเกมนี้ไม่เน้นเก่งเน้นดวง skin ก็ดวงถ้าเจ้าเจอเหตุการณ์อะไรบางอย่างเจ้าสามารถคลิก scroll เมาส์ได้นะถ้าเจอศัตรูหรือว่าเจออะไรก็ตามแต่นะ
ไอ้ตรงลูกเลือดบอกขอรับ
ใช่แล้ว
ผมหาลองซอสก่อนจะได้ใช้วิชาที่ท่านอาจารย์สอนมา
เจ้าหา long sword งั้นเหรอข้าจะช่วยเจ้าหาอีกแรงหนึ่งก็แล้วกันนะ ข้าเจอ long sword แล้ว
I found something very good.
โอ้ 200 เมตรกำลังวิ่งไหมครับ
แต่ว่า
อะไรวะ
<laughs> ไม่นะพี่จีนมันโดนไปแล้ว
ไม่นะ ลองซอสของข้าหน่อยไม่เป็นไรขอรับหาเล่มใหม่
<laughs>
ตอนนี้เราฟูยัง
ก็ฟูระดับหนึ่งอะนะก็เกาะทองอะ
นั้นถามบวกเลยไหมขอรับ
เฮ้ย
เฮ้ยเจอท่านอาจารย์
คลิกขวาคลิกขวาข้าเดี๋ยวนี้ข้ากำลังไป
Avast!
ผมกดไอ้นี่แล้ว
Enemy
มันจะตายแล้ว
ผมใช้ท่าที่สอนตกไปแล้วท่านอาจารย์
ฮะจะว่าไงนะข้ายังไม่ทันเห็นหน้ามันเลยเจ้ามันลงไปแล้วเหรอ
นี่ ลงไปแล้วด้วยเคสวิชาคลิกซ้ายค้างท่านอาจารย์สอนข้าเมื่อกี้
โอ้มันตายหนึ่งแสดงว่ามันมีอีกสองมันจะรักเพื่อนเตรียมตัวหามันได้เลยเจ้าเห็นบ่อสีแดงๆตรงแมปไหม
โอเคขอรับ เห็นขอรับ
นั่นน่ะคือบ่อเกิดถ้าสมมุติว่า5 นาทีแรกมันตายมันสามารถไปเกิดตรงนั้นได้
โอเคขอรับ
เท่ากับว่าไอตัวที่ตายเมื่อกี้
เอาไม่ใช่ตายแล้วตายเลยเหรอ
ไม่มันสามารถเลือกเกิดได้หรือให้เพื่อนมาชุบก็ได้
Let's go.
ท่านอาจารย์หันมาดูข้าน้อยสิขอรับ
โอ้
เคสวิชาที่ท่านอาจารย์สอนมา
สเต็ปการแดชนี่มันเรียนรู้ไวเหมือนกันนี่
ขอบคุณขอรับ ข้าคือศิษย์อันดับหนึ่งเพราะท่านอาจารย์มีลูกศิษย์คนเดียว
ข้าเจอหอกสีม่วงน่ะ
โอเคขอรับ
Run like
เจ้าโอ้โห
อ๋อนึกว่าเจอคนในสัตว์
dash like diamonds.
ข้าเจอคาตานะสีม่วงด้วย
ข้าน้อยจะใช้ล็อกซอสขอรับให้มันเลย
โอ้ไอ้นี่ กินเรียบจริงๆ
กินเรียบจริงไอ้สัตว์
<laughs> แม่งเอ้ยเอาทุกอย่างเลยฮะ เอาล่ะถ้าวงมันจะบีบแล้วก็เราอาจจะต้องไปแถวนี้ครับว่าถ้าเราไปตรงนั้นนะมันจะต้องเจออะไรบางอย่างแน่นอนนะ เฮ้ยใครยิงปืนข้างล่างข้าเจอแล้วข้าเจอแล้วข้างล่างมันนัวมากกายหงิดมาเร็ว
เฮ้ยได้ยินเสียงปืนได้ยินเสียงปืน ตามอยู่ขอรับตามอยู่ขอรับ
โคตรนัวโคตรนัวโคตรนัว
โอ้ไปเลยขอรับไปเลยขอรับ
ลุยบวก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 เท่านั้น
มาดิขอรับ คลิกขวาแดดฟันอาจารย์สอนมา
หมุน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 
โอเท่ท่านอาจารย์ผม support ท่านอาจารย์อยู่
อ้อข้าโดนฟันหนึ่งที หนึ่งคิว
ไม่เป็นไรอาจารย์
บวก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 เลือดร้อนมากเลือดร้อนมากหมุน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 เล็กหนึ่งตัว
บวกอยู่ครับบวกอยู่ครับ เรียบร้อย หนึ่งตัวท่านหนึ่งตัวอีกตัวตัวสุดท้าย
งัด
คลิกขวาป้าแตกครับท่านอาจารย์
ยอดรูทของมันให้หมด
หมด
มีอะไรรูทมาแท็กโซเจ็ด
โอ้
อย่าลืมซ่อมอาวุธด้วยล่ะ
ขอรับ
เจ้าเจออะไรบางอย่างงั้นเหรอ
ไม่แน่ใจแฮมเมื่อกี้
เฮ้ยใครยิงอะไรข้างหลังไกลงิด
ข้างหลังขอรับตัวเดียวขอรับกระทืบขอรับ
เจ้า
นี่ไงล่ะ
ห้าวหาญมากเลยนะหมุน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 
โอ้หมดดงครับผม
ถ้ามันตายสองมันมีอีกหนึ่งไกลงิดไกลอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ตรงหน้าผมเลยขอรับตรงหน้าผมเลยขอรับผมโดนอยู่ตัวหนึ่ง
สลิงสลิงตามเกาะฟ้าอย่างนั้นเหรอ หายไปไหนแล้ว
ตรงนี้หล่นหนึ่งครับ
โอเคเจอแล้วเดี๋ยวข้าจะหนึ่งหนึ่งกับมันเอง
งั้นกับผมเดินยืนดูขอรับ
ข้าจะโชว์วิทยายุทธในการสังหารของเกมนี้ให้ดู
โอ้
solo kill
สุดยอดท่านอาจารย์ข้าน้อยขอรูทของขอรับ
ไปแล้วเหรอ
ก็มาดีฮูก
ไปด้วยเฮ้ยนั่นไงกายงิด
I
บวกบวกบวก
เต็มเลยเต็มเลยเต็มจริงเต็มจริงสองตีสองตีสองตี
บวกครับบวกครับ เกาะม่วงได้หมุนครับผมโอ้ยโหโดนไปครึ่งหลอดแล้ว สองตี้จริง กายงิด
ผมสนับสนุนอยู่สนับสนุนอยู่
ข้างหลังฆ่าตัวเฮ้ยข้าควงสองสยองขวัญ
สนับสนุนอยู่ ผมสนับสนุนอยู่เล่นไปท่าน
solo kill
โอเค ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อยู่กับกระหม่อม
ใครทำอะไรกายงิดบังอาจนักนะ
จะตายแล้ว ตายแล้วทีเดียวทีเดียวสวยขอรับ
โอเคมีอีกตีหนึ่งมีอีกตีหนึ่งปั๊มก่อนก็ได้ป
เอาอีกเอาอีก
ั๊มก่อนปั๊มก่อน
ตรงนั้นตรงน้ำตรงน้ำตรงน้ำ
บุยลุยลุยสลิงเข้าไป เฮ้ย
มาดี
มันดูดจวบมันดูดจวบเฮ้ยทีมเราดูดจวบนี่ว่าเฮ้ยทีเดียวทีเดียว
ฟันติได้เหมือนกัน อันติตัวกูทำอะไรได้วะเนี่ย
โอ้มันคือปานวารี
อันวารีกโบทาลูกที่8กระหน่ำพี่โรดพี่โรดกระหน่ำแทงพี่รุ่นดี
เฮ้ย
สวยท่าน เฮ้ยใครตะโกนอะไรวะ
ฮิวฮิว solo queue
สวย ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ฆ่ามัน
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ชาร์จ3 gauge
กันอยู่กันอยู่
วิชาดาบโลโลอาโซโร
โอ้จะตายแล้วครึ่งหลอด
ไม่ใช่แล้วผิด ตาย
เรียบร้อยสองตีก็ล่วงได้อะครับไม่ใช่มะม่วงก็ง่วงได้
ซ่อมของเร็วกายหงิดเราเหลือเวลาอีกไม่มากแล้ว
ครับ ผมว่าตรง airdrop ก็น่าจะได้หวดนะครับ
ตรงนี้มีผลไม้ มีผลสลักสลักอยู่
เพิ่มป้องกัน120 วิ
เฮ้ย airdrop เร็วกายหงิด
ไปแล้วครับพี่คนนั้นไปแล้ว
โอ้โห กล่องทองเกาะทอง เจ้าเนี่ยไม่ทันเลยจริงๆเลยนะกายหงิด
เฮ้ยมีแก๊สซอสดักทอง
Here it is.
จริงเหรอจ๊ะเอาจ้า
จริงจริง
หายไปไหนแล้วจ๊ะ
อยู่กับผมท่านอาจารย์มานี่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 
เอามาเอาเกสซอสไม่ฆ่า
มานี่มานี่ เอาไปแล้วครับท่านอาจารย์ตรงนี้ตรงผมไม่ใช่คนนั้น
ตรงไหนวะทำไมวะไหนวะเกสซอสมึงโยนผิดอันปะเนี่ย
ตรง ผมตรงผม ตรงผมท่านอาจารย์เดินมาหาผมก่อน
อ๋อโอเคผิดตัวโอ้โถเอ้ยโอ้
ท่านอาจารย์จำลืมสิทธิ์ได้ไงเนี่ยเนาะ
โทษทีมันดูผิดคนน่ะ จะเปิดไมค์ในเกมทำไมเสียงมันจี๊ดจ๊าดมากเลยอ่ะ เฮียเฮียเฮียกูเจอมันแล้วคิว ยิงไป1 ดอกโดนไป600 damage
อุ้ยผมโหนสลิงว่าเอาอีกเลยครับลูฟี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่นะกายหงิดไหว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 ตามมาตามมา1 2 3โดนนะน้องโดนก็แย่แล้วกายหงิดมาเร็ว
อุ้ย อุ้ยเจ็บนะเจ็บนะ ไปแล้วครับ ผมตีอยู่ครับผมตีอยู่ครับ
วินบล็อกวินบล็อกทีม
อุ
ใครยิ้งวะใครยิงวะใครยิงวะกูปั๊มนะเว้ย
ย
สลิงโดน
เฮ้ยตี สวยท่านผมย้ำอยู่ผมซ้ำอยู่
โอ้ข้าจะตายแล้ว
อุ้ยเจ็บ เกาะระเบิดเลย
โอ้ยมันเปิดนันตีวะ ใส่มาเร็วใส่มาก่อนกายหงิดอย่าเพิ่งตาย
หนีแล้วขอรับ
เฮ้ยกาดาบอ่ะ
เออข้าน้อยมองเท่งแล้วฝากที่เหลือด้วยขอรับ
โอ้ย
เหลือท่านอาจารย์เพียงคนเดียว
ไม่นะโอ้โหตึงไปไหม ตึงไปไหม ไม่ข้ากำลังจะตาย
ติดมา
โอ้โหเยอะไปพี่ชาย
จีจี
เราจะไปตรงไหนกันวะพี่แล้วก็มาถูกแล้วนี่วะเคลื่อนที่ไปแถวนี้แล้วกัน
Converge on my marker at once. Make for this region instantly.
ดอกละ 600-700 ประมาณนั้น
เฮ้ย ใครยิงไปทางซ้ายกิจอ่ะนะ
พี่พี่กิต
Go here.
พี่กิต
กิจเจอกิจเจอ
We will attack our enemies.
โดนโดน โดน
วัดเร
Die, filth.
มีของอยู่เมาได้ เจอเหรอ
ไปอยู่จู้อยู่ไหนอ่ะ
เกาะม่วงเนี่ยที่เปะที่
อ๋อนึกว่าเจอของ
mark อะ mark
อ๋อเห็นแล้ว
เนี่ย
เฮ้ยผมเจอ
เออกิตงายโดนอยู่ไหนวะเนี่ยกิตงายเบอร์สองนู่น
Make for this region. Die.
ไกลไหมกิต
ตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้ว
มันตายแล้ว
เสียงน้ำใครวะ
เอ้ยมีหมด
เฮ้ยตรงนี้ตรงเรา
กูว่าแล้วไม่น่าจบแค่นี้
And assault. Die, filth.
ขอฝากเอ้ย
เฮ้ยมี
เฮ้ย
น่าจะตัวสุดท้ายน่าจะตีมันนั่นแหละ
ใครยิงอะ
อยู่ไหนวะพี่อ๋อเจอแล้วเดี๋ยว
นู่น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 
ผมเก็บมันเอง
Blade is ready to unsheath.
มันเจ็บอ่ะมันเจ็บ
เดี๋ยวผมฆ่ามันเอง
กิดโยนกุญแจทิ้งได้เลยนะ <laughs> เห็นอยู่ในสล็อต
I challenge me.
เจ็ดซอส
Never ends well. Behold, my weapon is reforged anew.
เฮ้ย มีตรงเราอีก
เอ้ยเดี๋ยว
ไอ้เชี่ยก็นึกว่าเพื่อนเรา
What a hungry thing the blade.
ที่มันมาเยอะๆเต็มไปหมดเลย
แรงจริงว่ะท่านี้
เจอ
Our foes approach.
พลังปา
โอ้ยติดไอ้เหี้ย
เวลา เจอกดยังไง อ่ะ
Make for this region.
กดคลิก
เวลา
สกอร์เมาส์
ตรง
เจอ
สกอร์เมาส์
กลางอะ
คลิกตรงกลางครับ
อ๋อ
ถ้ามีคนในจอคลิกตรงกลางจะขึ้นแดงให้เลย แต่ถ้าแบบว่ามองไม่เห็นคนเราต้อง double click ครับ มันจะขึ้นสีแดงให้
โอ้ยแพ้ดีว่ะ
ดูเล่นมาสเก็ตเทียดีกว่าไหมเนี่ย
มาเก็ตกับโบก็ดี
Do they challenge me?
คนละแบบครับ
My weapon is
โอ้ยลองซอส
อะไร
restored.
ม่วงเสร็จโก
ม่วงวะ
เหมือนด้านบนมีนะมาจากบนมาจากบนบนหัวบนหัว
เจ็บทีเฮ้ย
Now it may perform its function.
โอ้เชี่ย
I shall purify the souls of their filth.
เฮ้ยแต่ เราขึ้นก่อนไหม
ใช่ใช่ถอยก่อนถอยก่อน ผมต้องรี
ดอยดอยมาได้ปะเนี่ย
โอ้โห
Now it may perform its
เดี๋ยวละไปเสือลมแต่วงมันไม่แรงว่ะพี่มาร์คอาจจะดึงได้
โอ้โหล้มว่ะ ดึงได้เหรอจะดึงอ่ะ
มาอยู่
Our armor is whole again.
ดึงอยู่ป่ะพี่มาร์ค
ดึงอยู่ครับดึงอยู่
เออผมหาเรื่องกับมันเอง
เฮ้ยมันมาตรง
โอ้โหมีคนมา
Attacking me.
ดึงยัง
โอ้ย
โอ้โห
โอ้โหตายด้วยว่ะ มันรอดึงเราดึงอยู่
อื้อหือแตก
My wounds are sealed.
เนี่ย ข้าง
โหมันสามตัวเลยวะ
ๆใช่เหรอสามเลยเหรอ
สามสามใช่
มี ไปเกิดเลยไหม
เกิดอะไรก็ได้เอ้ยแต่มันไม่เกิดแล้วมั้งตอนเนี้ยตายเลยปะ
Make for this region instantly.
เดี๋ยวโคตรนานโคตรไกลเลย
เกิด เหมือนเกิดได้อยู่นะ
อ๋อถ้าเป็นวิญญาณก็เกิดได้ไปเลยไปเลยงั้นนะ
เกิดได้อยู่อ่ะตอน
พี่มาร์คโดดวะ
กี่เมตรวันนี้
My wounds are sealed.
โอ้ ตายว่ะโดนไอ้ที่เราไม่มียาไม่มีอะไรเลยไม่มีสลิงไม่มีอะไรทั้งนั้นนะ
อาจจะช่วยได้พี่ครับแต่ต้องมาหน่อยมันกี่ตัวพี่มาร์คตัวเดียวปะ
ตัวเดียวครับเห็นตัวเดียว
Take care.
อ๋อวง
I shall
ไอ้เหี้ยกูตายก่อนไปเนี่ย
สองตัวฮะ
of their filth.
อ๋อไม่กูจะตายวงนี้ไม่ได้น่าเกลียดเกิน ไม่
Hunger
ไอ้เหี้ย
โดน
craves.
โดนงูฉกไปแล้วจู้
เออ
Our armor is whole again.
อยากเจ็ด
ไม่นะไอ้เหี้ยขอบวงมันไฟยังวะเนี่ย
Die, filth.
ทำไมเราไม่วิ่งหาเรื่องล่ะลูก
สะดุ้งสะดุ้งสะดุ้งเครื่อง โอ้เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเอาว่ะมันตามไปอ่ะคนบอกว่ามาดิวัยรุ่นอย่างเงี้ย
เฮ้ยเอากูเลยเหรอ
น่าจะเศษเหมือนกัน
I shall purify the souls of their filth.
อุ้ย อันตีเลย
ไรจ๊ะ
ใช้บริการได้ด้วยเหรอนะไอ้ท่าอันตีเนี่ย
ไรจ๊ะ
ได้แต่ว่ามันจะไม่ฮิตโดนตัวที่อยู่ข้างใต้มันอะ ไอ อันนั้นนะ วิธีหนีโยโตะคือแบบวิ่งลงโลกาว
Challenge me. Never ends well for them.
เฮ้ย ตายไปคนแล้วว่ะเหลือสามเหลือหกคน
อ้าวนี่มันบวกกันอยู่ดิผมต้องรีบไปละงั้นอะ
เอ้ยกิจตอนนึงต้องไปแล้วรีบไป
แต่ว่า
เนี่ยไปอีกสองไปคนแล้วเนี่ย
บวกแล้วไม่งั้น เดี๋ยวจะไม่
มาเอาไปหมดแล้วเนี่ย
เอาชิบหายแล้ว <laughs> ไปหมดแล้ว
ช้ามันถ้าเข้า
เหลือ
มึง
ช้ามันปั๊มเต็ม
3-1
ยังไงไฟอะไรวะน่ะอูมาแล้ว
We will
เออไม่ใช่กิจคนละตี้กัน
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหปืนไฟอะไรวะเนี่ย
Die, filth.
เฮ้ยเหลือหนึ่ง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 
เป็นแอร์ดรอป
หนึ่งหนึ่งเอา โอ้ งานเราจะเป็นแชมป์แล้ว
เฮ้ยยะ มาว่ะ
อ๋อแชมป์เฉยเลย
พี่บอกว่าไงวะกูแชมป์อ่ะ
เกิน
เฮ้ย กูคนเดียวกูแชมป์ ไอ
ปั๊บอย่างเงี้ย
เกินไปไหมครับ
อดเกินน้องชุย
โอ้นี่ขนาดเราเล่นด้วยกันครั้งแรกเรายังแบบเกือบแชมป์ว่ะกายหงิด
เกือบแล้วอ่ะถ้าเกิดผมได้ฝึกวิชากว่านี้อีกสักนิดนึงนี่คือแชมป์แน่นอน
อันนี้เล่นถึง10 เกมได้ยังเนี่ย
เกมที่2ครับเกมเมื่อกี้เกมที่3ครับผมเกมเมื่อกี้
เย้เล่น3เกมก็เกือบแชมป์พวกเรานี่ก็เอาเหมือนกันนะเนี่ย
ก็มาดิครับว่าเพื่อน
กาย จริงๆเกมนี้มันมีโหมด Bloodsport ด้วยนะเว้ยที่เป็นโหมดในการสำหรับ1-1กันเพื่อหาผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด
อ๋อ โหมดนี้ผมรู้จักดีผมโดนกระทืบมาแล้วโหมดเนี้ยโคตรตึง
ก่อนที่เราจะไปเล่นโหมดนั้นกันอะเราลองมาเล่นโหมด custom match มาฝึกวิชากันหน่อยดีกว่าไหม
มาเลยครับ
มาเดี๋ยวสร้างให้นะจ๊ะ
เราจะปะดาบกันใช่ไหมแลกเพลงดาบกัน อุ๊ยมันจะเป็นศิษย์ล้างครูปะเนี่ย
สัก6 นาทีไปนะเดี๋ยวนานไปมันจะทรมาน
6 นาทีน่าจะปั๊มอาจารย์กิจได้6ตัว
เอ็ดเคเดี๋ยวก็รู้ว่าจะปั๊มหรือว่าจะโดนปั๊ม
ตึงเกิน
เคเจอกายหงิดแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับทุกคนผมจะมาสอนทุกคนในการใช้หอกนะครับผมหรือว่า spear นั่นเองนะครับผมซึ่ง spear ก็เป็นอาวุธที่ตีได้ค่อนข้างไกลแล้วก็มี skill ที่ทำ CC ค่อนข้างโหดในการตีธรรมดาเนี่ยจะเป็นการฟัน2ครั้งและแทงอีก2ครั้งถ้ากดต่อมันจะเป็นชาร์จนะครับผมแต่ว่าสามารถคลิกขวาได้เหมือนกันนะคลิกขวาจะเป็นท่านี้นะครับผม ทุกวิธีการใช้อาวุธนะครับผมที่เป็นอาวุธระยะโจมตีนะครับผมการจะงัดขึ้นเนี่ยต้องกด C คลิกขวานะครับผมจะเป็นการปัดขึ้นแบบนี้นะครับผมซึ่ง combo ของหอกก็จะมี combo ฟันกลางอากาศเหมือนกันนะครับผมก็คือปัดขึ้นฟันแล้วก็ตบอย่างนี้นะครับผมแต่ว่ามันจะมี combo ของบูฟอสที่เรียกว่า combo บุตัวทองนะครับผมก็คือการชาร์จ2ทีอย่างเงี้ยครับผมถ้าเราชาร์จค้างไว้มันจะเก๊กท่านี้ไว้นะครับแล้วก็ฟาดนะครับผมแต่ถ้าเรากดแบบติ้งติ้งจังหวะเป๊ะพอดีเนี่ย มันจะแทงนะครับผมแบบนี้นะครับผมซึ่งหลังจากการแทงเนี่ยจะมีการควงนะครับซึ่งการควงจะเป็นการตัวทองเดี๋ยวจะใช้กายหงิดเป็นตัวทดลองนะครับผมนี่นะฮะ ปิ้งปิ้งจึ๊กแล้วก็ควงเห็นไหมมันจะเป็นตัวทองแล้วก็
Join the fray and I'll uplift.
โอ้ถ้า
ควงด้วย สอนเนี่ยอันนี้สอนคนดูสำหรับการใช้ combo ตัวทอง
ตึงเกิน
มันเป็นหนูทดลองให้อีกทีหนึ่งมา
ได้ขอรับให้ผมปั๊มยาก่อนไหม
นี่ ปั๊มก่อนปั๊มก่อนเดี๋ยวตาย
มา
อันนี้จะเป็น combo ในการตีธรรมดาหรือว่า air combo ส่วนหนึ่งนะครับผมก็คือตีธรรมดาก่อน จึ๊กจึ๊กแล้วก็งัดขึ้นคลิกซ้ายคลิกขวา
Dark.
นี้แบบถ้าไม่ยืนบนหินนั่นก็น่าจะโดนแบบเต็มๆนะครับผมกับ
อีกทีมาขอรับ
ท่าธรรมดาแทงปุ๊บแล้วก็คลิกซ้ายมันจะควง เป็นตัวทองเนี่ยนะครับผม มากายหงิดวันนี้ใช้อาวุธอะไรในการดวล
ก็แน่นอนอยู่แล้วว่าผมต้องใช้ลองซอสที่อาจารย์
It looks much better like this.
สอนมา กระบี่กระบองของผม
ไม่ค่อยชอบเลยเนี่ย long sword มันหลบยากกับ parry อ๋ออีกท่าหนึ่งกายหงิดไหนชัด long sword มาหน่อยดิ
หนึ่ง สอง ไปครับโอ้ย
แทงแล้วก็ควง
จานแพรรี่ผมโอ้จานเบาเบาอุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่คือ skill การ parry ของหอกยังไงล่ะเจ้าลูกศิษย์และอาวุธก็จะตกด้วยนะถ้าโดน
อุ้ย
parry นะ
Sturdy again.
กระบี่กูหายเลย
How luxurious.
เอาจริงยังเอาจริงยัง
แต่เลือดผมหมดแล้วอ่ะขอยาหน่อยครับ
ยาเกาะหรือยาเลือดจ๊ะ
ยาเกาะยาเกาะยาเกาะ
เอาไปจ้า มา จะซ่อมไหมเนี่ย
ตั้ม
เปิดได้สลิง เต็บหนึ่งที
ป้า มาดิ
เยเดอ
มาดิโดนไปหนึ่งที
เอาเคาน์เตอร์นะเคาน์เตอร์เอ้ย
มาดิท่านี้จานสอนมา
ยกก็มาดิแพรรี่ไว้แล้วก็ควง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 
ท่านี้จานสอนมา โอ้ยเชี่ยเกือบตายเลยทีเดียวเกือบตายเลยน้อง
งัดขึ้น ตีซ้ายทุบ ลบเอาอาวุธไม่มีจะทำอะไรเฮ้ยแทงเข้าไป
อาวุธกูหายดีกว่าดาบกูอยู่ไหนดาบกูอยู่ไหน
จากเข้าไปควงครับผม
ขอเวลานอก
<laughs> เวลาแพ้รี่ต้องเล็บกับเก็บดาบนะเจ้าลูกศิษย์ โอเคแล้วเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับคลิปนี้แล้วก็ช่องนี้ด้วยนะครับผมสำหรับเกม Naraka Bladepoint นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
Let's discuss what's in it for me.
ดิดเหรียญโชว์พิธี